ฉันชื่อชิน ฉันชอบตื่นสาย
ฉันชื่อลิลลี่ ฉันชอบออกจากรถใช้เวลานานมาก
ฉันชื่อชิน ฉันชอบนั่งส้วมนาน
ฉันชื่อลี่ ฉันชอบบอกให้เขารีบนอนทั้งๆที่ตัวเองยังเล่นมือถืออยู่ ฉันชื่อลี่ ฉันบอกให้ชินกินน้ำแต่ตัวเองก็ไม่กิน
ไม่จริง
ฉันชื่อลี่ ฉันบอกให้ลี่แต่งตัวเดี๋ยวจะสายแล้ว แต่พอชินสายปุ๊บลี่ยังแต่งตัวอยู่เลย ฉันชื่อลี่
ฉัน
ฉันบอกว่าฉันกินอะไรก็ได้ แต่จริงๆมีเลือกอยู่ในใจแล้ว ฉันชื่อลี่
ฉันชื่อ
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้อยากได้สิ่งของนี้หรอก แต่ส่งให้กูดูทุกวัน ฉันชื่อลี่ฉันบอกให้เข้ามากอด
ฉันชื่อ ฉันชื่อฉัน
แต่ตัวเองก็ไม่เดินเข้ามากอด
อืมฉันชื่อ
ฉันชื่อลี่
ฉันชื่อชินที่ชอบเล่นเกมแล้วไม่สนใจเมีย
ฉันชื่อลี่ ที่บอกให้ทำไมไม่โทรหาเลย แต่โทรไปแล้วไม่รับ ฉันชื่อลี่ ที่ถามพี่ชินว่าทำไมไม่เห็นทักมาเลย แต่พอพี่ชินทักไปแล้วไม่อ่าน ฉันชื่อลี่ บอกให้พี่ชินโทรหา แต่พี่ชินโทรหาทั้งสองเครื่องไม่รับสักเครื่องและไม่โทรกลับ ฉันชื่อลี่ บอกพี่ชินว่าจะหาเวลาไปกินข้าวด้วยกัน แต่ตัวเองก็ทำงานทั้งวันแล้วก็ไม่มีเวลาไปกินข้าว
ฉันชื่อชินที่มีโทรศัพท์สองเครื่องและอีกเครื่องนึงเมียมไม่มี
ฉันชื่อลี่
password
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เธอก็รู้อยู่แล้วมันคือมันคือ password เดียวกัน
ไม่มีอีกเครื่องนึงไม่ ไม่มีไม่ใช่ไม่รู้
วันเธอมันคือ password เดียวกันเลย
ไม่รู้ ไม่มีไม่รู้
อะไรวะ
ฉันชื่อชินเฮ้ยไม่ได้มันเข้าตัวเองแป๊บนึง
<laughs>